ยื่นไปไกลตัว
สวัสดีนะครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับผม วันนี้บ่าวนิพลพา FC มากินทุเรียนร้านนี้เลยครับผม กับร้านน้องเมฆนะครับผม น้องเมฆทุเรียนหมอนทองคัดเกรดนะครับผม พิกัดอยู่ที่อะไรนะ ถนนสุขาภิบาล 2 ซอย 9 นะครับผมหรือว่าเขตประเวศนะครับผม เดี๋ยวบ่าวนิพลพาไปชมบรรยากาศหน้าร้านกันเลยนะผม วิธีการปอกนะครับ ไปกันเลย นี่วันนี้ปอก2คนเลยนะครับ สำหรับลูกค้า FC ที่อยู่ใกล้ๆนะครับผมเขต ประเวศอุดมสุข อ่อนนุช ศรีนครินทร์นะครับผมบางนานะครับผม แยกพัฒนาการนะครับผม ก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับผมกับร้านนี้เลยนะครับผมกับร้าน น้องเมฆทุเรียนหมอนทองคัดเกรดพิเศษเลยนะครับผม วันนี้มีหลายราคานะมีก้านยาวมาให้ ลูกค้าได้ลองซื้อไป กินนะครับ เป็นร้านใหญ่อยู่นะครับผม
500โอ้คนซื้อมันขาย อันนี้ของพี่นิพนธ์เลยเนี่ย
โอ้ ครับผมสวยๆ สวยมากครับ
รูปร่างหน้าตาเนื้ออย่างนี้
อันนี้เพิ่งลงจากรถเลยนะยังไม่ได้คัดนะเนี่ย
พลาสติก
สำหรับพิกัดร้านน้องเมฆกับเฮียสมควรนะครับผม อยู่ที่ประเวศสุขาภิบาล 2 ซอย 9 นะครับ ราคามีหลากหลายนะครับผม ราคาปรับขึ้นลงตามราคาทุเรียนนะครับ ราคาสวนทุเรียน มีพร้อมขายพร้อมแจกทุกลูกเลยใช่ไหมครับตา
มันก็ยังพร้อมใจเลย
อ๋อพร้อมแจก พวกนี้จะติดหามนิดนึง ตอนนี้เฮียก็กำลัง แยกทุเรียนอยู่เพราะว่าทุเรียนเพิ่งมาถึงร้าน เพิ่งลงจากรถนะครับต้องมาคัดขายอีกทีหนึ่งนะครับผมเคาะเนื้อนะครับ
ก้านยาวแตกแล้ว
เลือกได้ทุกลูกรับประกันเนื้อนะครับผม
640 บาท
พิกัดนะครับผม ที่ประเวศสุขาภิบาล 2 ซอย 9 นะครับ ขายอยู่ ติดถนนใหญ่เลยสังเกต
ครับสแกนข้างหน้าได้เลย
เต็นท์สีแดงๆนะครับผม เฮียสมควรมาปอกเองเลยนะครับวันนี้ รับมาจากสวน
อ่ะโทรศัพท์ไม่ได้เอามา
สแกนตรงนี้ได้เลยนะครับ ครับผม มีที่จอดรถเยอะนะครับผมจอดได้นะ อันนี้กิโลกรัมละ180 บาทนะครับผม บอกเลยว่า ร้านเฮียนี่ขาย ราคาถูกนะครับ ในพื้นที่นี้นะ ไหนปลาโชว์เนื้อหน่อยครับผม นี่เนื้อเหลืองๆ ปลาบอกยังเขินกล้องอยู่ปลาบอก ก็ แต่ละพื้นที่แต่ละเขตก็ราคาก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับผม แต่รับรองความอร่อย รับประกัน ทุกลูกทุกภูนะผมไม่ดีก็เปลี่ยนให้เลยนะครับ ลูกค้าชอบแบบไหน นี่เหลืองสวยอยู่นะ
ครับ
นี่ครับผม ลูกนี้แค่
สวยมากครับ
สแกนได้เลยครับ
งามเลยใช่ไหม
สวยเหลืองเลยครับแม่
นายนางเฉลิมนางเฉลิม
รับประกันความอร่อยครับ นี่ลูกค้าสั่งเพิ่มอีกหนึ่งลูกนะครับผม
เอาเนื้อ
ลองแตะเนื้อก่อน
แต่ดูเนื้อได้เลยครับ
เอา
จับเลยครับ
เรา
นี่คุณแม่บอกเอากระดาษรองเห็นไหมเนี่ย
1,120 บาท
อ้วนเลยแล้วกันนะ
โอ้อยากรู้เลย
พันท้วนเลยได้ปะ
ถูกมากเดี๋ยวไม่อร่อย
เออ เฮียบอกสุก
ครบครัวเลย
ถ้าถูกมากเดี๋ยวมันไม่อร่อย
นี่เดี๋ยวขอถ่ายให้แม่ดูก่อน
ครับ
ไอ้นี่ได้ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงเขาได้เห็นไซส์ก่อน
ดูไซส์ดูทรงเลยเนี่ย
เออ ถ่ายให้ดูก่อน
อ้าว
ว่า
เต็ม
ไซส์นี้นะคะ นี่นะคะ
นี่
แบ่งใส่สองถาดก็ได้
ได้
ดูวิธีการปอก แต่ละคนก็มีเทคนิคของตัวเองครับผม วิธีการปอก อันนี้ลูกนี้บอกเลยว่า ราคาที่180 บาทนะครับผม ร้านเฮียก็มีหลายราคาให้เลือกนะครับ ภูใหญ่ๆไปเลย
ขาว
มีลูกย่อมหน่อยนึง
มันจะห่างหน่อย
ลูกค้าที่อยู่แถว ประเวศอ่อนนุชศรีนครินทร์ซีคอนนะครับ แถวโรงพยาบาลสิรินธรนะครับผม แวะมาอุดหนุนได้เลย กับร้านน้องเมฆเฮียสมควร ทุเรียนหมอนทองคัดเกรดนะครับผม วันนี้ราคาขายมีหลายราคานะ มี180 บาทแล้วก็220 บาทนะครับ
ขาด
ไม่ห่างไปนะ
ไม่ห่ามากครับ นิ่งแล้วนะ
แม่แต่จะ80แล้วนะ ฮัลโหลฮัลโหล เออแล้วเอาไปทางไหนทาง อ่ะแล้วผ่านเข้าผ่านช่องยาวเลี้ยวขวา ไปโค้งเรื่อยๆแล้วก็พอจุดมันโค้งขึ้นได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลองชิมเลย เออป้อมสองอะไรก็เลี้ยวเข้าไปน่ะ
ลูกใหญ่มากอันนี้ต้องแบ่งเป็น 2 ถุงเลยนะผมเนี่ย
ป้อมสองเลยมันก็ไปออกกิ่งแก้วทับทิมเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวป้อมสองเลี้ยวขวาหลังสอง
2ถุงใหญ่ๆไปเลย
สายตาม
มาดูลูกนี้ ลูกค้าบอกเอาเนื้อกำลังกินนะครับไม่นิ่มมากไม่นิ่มมากเนื้อพอดี
เอากว่าอีกเหลือ520เองเหรอ520 2 โล 3 โลกว่า นี่ของเมื่อกี้หน่อย
โอนไปแล้วนะคะ
เปลือกบางด้วยนะลูกนี้ เหลือง วิธีการปอก ประสบการณ์ ขายมานานแล้วนะครับป๋า เรียบร้อย1คิว ขอบคุณลูกค้าด้วยนะผมที่แวะมาอุดหนุนนะครับผม สำหรับที่จะนั่งทานข้าวแล้วก็ แวะอุดหนุนทุเรียนได้เลยนะครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพลก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ในช่อง YouTube บ่าวนิพลมากินมาเที่ยวด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับผม กับร้านทุเรียนร้านน้องเมฆเฮียสมควรนะครับผมเป็นทุเรียนหมอนทองคัดเกรด คัดพิเศษนะครับผมส่งตรงจากสวนระยองเลยนะครับผม พิกัด เขตประเวศนะครับผมสุขาภิบาล2ซอยที่9นะครับผมนี่ ป้ายอยู่นี้เลยนะครับ FC ร้านก็จะอยู่ใกล้ๆนี้เลย แวะมาอุดหนุนกันได้เลย ครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวนิพนธ์ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ